สวัสดีเนี่ยโดนไฟชนนะ รอสักครู่แป๊บที่กดนั่นอยู่สีม่วงๆ สวัสดี กดอะไรจัง ถ้าจะเป็นสีไฟ เลือกรถคันไหน ออกมา ตั้งกันตอนนี้ปัก เสียวเวียว โอ้ เอาทำไมไม่กั้นไม่ลงอ่ะ เอา ไม่กั้นไม่ลงนะ ทำไมไม่กั้นไม่ลง เลยนะถ้าไม่กั้นลงก็คอมเมนต์ แต่ถ้าไม่ถ้าไม่กั้นลงถ้าไม่กั้นถ้าถ้าไม่กั้นลงปุ๊บ ก็คอมเมนต์ หรือว่าไม่กั้นขึ้นก็คอมเมนต์ ตรงนั้นจะเอารถเหรอไม่มีทาง ขอยืมรถแป๊บหนึ่งนะ อ้าว เราซื้อรถใหม่ ขับรถจ้าเอาแล้วลงรถทำไม ติดบั๊ก ขอการุณาตายแป๊บไม่จะตาย กรุณา ฝากแค่หมื่น ดูดิ เอ็นเอ็นแหวตัวตัว หนูใช่ นี่รถชื่อว่าอะไรก็คอมเมนต์หน่อยนะมันเขียนว่า S U V S U V ไม่กดก็ต้องวิ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวพูดใหม่ครับ ตัด ตัดสองต้องวิ่งไป เวนเวน เอ๊ะ ก็ไม่ทันเลยนะ คุย ตรงนี้ก็ อะไรน่ะไปกัน เฮ้ยรถคันนี้มัน ทำไมมันขายจังเลย ก็ตรงนี้นี่ทำไมมันขายยากจังเลย อยากขับรถตรงถนนอยากเป็นคนดี ขับรถในเกม Roblox นั่นแหละในชีวิตจริง ใน Roblox รวยแต่ในชีวิตจริงจน เหมือนกันอะไร เดี๋ยวแป๊บขอลงแป๊บ เออเออ ขอเป่าขอขอกรุณาเป่าเสียงแป๊บ อ่าเริ่มเริ่มห่วงขึ้นไหม รู้ไหมทำไมผมรวยผมไม่ได้รวย เดี๋ยวผมออกเกมไปให้โชว์ แต่ถ้าใกล้แต่ถ้าคลิปใกล้จะจบแล้ว ก็ รถไฟชน เปียวเปียวเปียว ทำไมตกพื้นบ่อยจังชีวิตจริงนี่แหละ เอาอีกแล้ว ตกพื้นไปสามรอบเลยเนี่ย อืมจะไปไม่สน เอารถติดขอบไปจ้า เอาถอยหลังไม่ได้แล้วไม่เล่นแล้ว แล้วแล้วแล้ว ไม่จ้า วิ วิ ถอยหลังจูด รถไฟกรุณา เออถ้ารถไฟมาก็คอมเมนต์ อืม ให้ทุกคนเนี่ยรู้เกมนี้ว่าถ้าใกล้จะจบปุ๊บเนี่ยผมจะสอนให้เลย เนิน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 แหวนแหน ทำเสียงกันนั่นทำไมวะ อ่ะติดแล้วจ้า ไปเจ้าคุณบุญเบรกเอียด ถ้าใครขับชีวิตจริงแล้วตกรางรถไฟนี่รถไฟมาปุ๊บตายไหม สามารถไปดู YouTube ได้เลย ผมเชื่อว่าไม่ตาย ไม่ลืมไปเมื่อกี้ก็โชว์ตายหรือว่าไอ้ฮี อะไรอ่ะไปกันรถไฟทางแรม กดนี้รถไฟแหละคอมเมนต์มาด้วยนะว่ารถไฟแหละ ถึงนั้นก่อนว่ามันคืออะไรอ่ะ มิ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  อะไรกันนี่ แล้วมีตรงนั้นแล้วแล้วทำไมไม่ขวางตรงนั้น เฮ้ยงง ขอสั่งขี้มูกแป๊บ
แรงแรง แรงแรงปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยแรงแรงก็ตก
เช็ดอีกเช็ดอีก ไม่พอเช็ดเองเช็ดเอง รอแป๊บ มาแล้ว เมื่อกี้เห็นกันไหมว่ารถไฟอะไร คอมเมนต์ไปด้วย เมื่อกี้ผม มันมัน เอียดเอา เนิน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  เวนเนิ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 น แป๊วปากกระแป๊วแป๊วเน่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 ปากกระแป๊วเต้เน่เน่เน่เต้เน่เต้ว วิ ว้า อุ้ยไปใกล้ขึ้นแล้ว ชนคนแม่งเลยแต่ชนคนไม่ตาย เปียว เออคันนี้เป็นรถไฟคืออะไร ไม่รู้ ไม่รู้ก็ช่าง เออตกรางไปเบคอน ตะเกียว วัดจูจู เซโรทักกี้ ไอ้กูต้องรีบไปแล้ว ไอ้รถบรรทุก งู ขยับตัวรถกำลังไปอยู่ หมุนมาทางนี้ ก็บอกว่าแล้วอย่าบุญมาทางนี้ รถไฟกำลังจะมาแล้ว เห็นรถไฟไหม รถไฟก็เป็นอย่างนั้นดีกว่าเออรถไฟตกรางจ้า รถไฟเบรกไหมไม่เบรก ชอบ พิมพ์เข้ามาเลยว่าเบรกหรือว่าไม่เบรก ออกดีครับ มันก็ ไป ยู เอะ เอาแล้วไปขึ้นรถฉันมาทำไมออกไปจาก รถฉัน ขวางทางมัน ไม่กั้นเลยจ้า เฮ้ยไม่ไม่ไม่ ไป ไป แป้งขวางตหน้า ภาพผมมันค้าง ที่ซื้อแฮปมาใหม่ โอ้ย เฮ้ยใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย เร็วเร็วรถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วตีนะ จ้า พูดเทคไปงั้นแหละไม่มีอะไรหรอก อ่ะรถไฟติดจ้า รถไฟมาอีกคันหนึ่งแล้วจ้า รถไฟขบวนยาวแค่ไหนคอมเมนต์มาด้วย เสือ เสือแป๊บ
ซึ่งที่หนึ่งที่สุดจะเป็น
อืมก็แค่นี้กันนะ เดี๋ยวผมจะไปใหม่เอาเกม
ได้
มา แค่นี้แหละ อืม อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เดี๋ยวจะทำคลิปไปเร็วๆเดี๋ยวนี้ โอเคเดี๋ยวพอแค่นี้กัน บ๊ายบาย